สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ วันนี้จะมารีวิวมอเตอร์ไซค์ที่เข้ามาใหม่ แล้วก็มอเตอร์ไซค์ของเฮีย นะครับ ซึ่ง จะมารีวิวมี วันนี้มี RX ร้อย อยู่ สอง คัน มี Limited หนึ่ง คัน อันนี้เป็นรถเฮีย ส่วน RX ร้อย คันนี้ก็เป็นของ เอฟ ซี ที่ซื้อไว้แล้ว ประสงค์จะปล่อยต่อนะครับในราคาเดิม ท่านใดที่สนใจอยากจะได้ก็ฝากติดตามคลิปนี้ให้ดีๆนะครับ ก็มีราคามีรายละเอียด วันนี้จะมารีวิว รวมไปถึง Honda Nova Tena คันนี้ โอ้รถบิวมาใหม่สวยมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของแต่งที่ติดรถมาท่อ ดับเบิลยู อาร์ ซี เกียร์โยง เครื่องแบบเสียงแบบเร้าๆเลย แล้วก็จานแต่งนะครับ รถสวยมากๆ เทน่าคันนี้เป็นเทน่า อาร์ เอส แหมเต๋าสมชายเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย ใครที่เกิดทันในยุคนั้นก็เอาเอาผ้าคาดหัวนะครับ แบบ ทรงผมก็แบบฮิปปี้ฮิปปี้หน่อย ของแต่งปั๊มบนก็นี่เลยครับ อะดรีลินนะครับ อะดรีลิน ปั๊มเบรกอะดรีลิน ก้านคลัตช์อะดรีลินนะครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว แล้วก็ไล่น็อตนะครับ เป็นน็อตทอง ดูดิปั๊มก็โอ้โหสวยมากเลย บัญชีบัวชีนะครับ จานสวยมาก แล้วก็พวกน็อตพวกนี้ไล่มาอย่างสวยงาม ล้อสวยครับ คอมดาวครับ เนื้อแบบเนื้อแบบเนียนๆเลยนะ แล้วก็ ตัวท่อเลดเมื่อกี้บอกไปแล้ว สวยมาก รถสวยจริงๆนะครับ เอกสารครบ ภาษีขาดแต่ว่ายังไม่เกินนะครับ ภาษีปีหกสี่ นะ แล้วก็ ช่วงแผงคอนี่คือมาทั้งทองทั้งแท่งเลย ทองมาเต็มเลยครับ ระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบหมด เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงแต่ว่าเดี๋ยวหากุญแจก่อน เอากุญแจไปวางไว้ไหนวะเนี่ย เออ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งนะ หากุญแจแป๊บหนึ่งอ๋อ อยู่นี่ เจอแล้ว กุญแจมี อ่า ฮะ อ่า เห็นแล้ว เห็นแล้ว พอดีมีสำรองเสียบไว้ที่เบาะอันนึง ฟังเสียงกันนิดนึง เสียงโคตรเล้าเลย รถแต่งมาแล้วนะครับ รถจัดสภาพมาแล้วสวยมากๆ นี่ประมาณนี้นะครับใครที่สนใจสำหรับโนวาเทน่าคันนี้รถจัดสภาพมาแล้วบิวมาแล้วเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเทน่าคันนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มเลยเพราะว่ารถบิวใหม่นะครับรถบิวใหม่ท่อนี่ใหม่เลยแล้วก็ล้อใหม่ยางใหม่ทุกอย่างใหม่หมดนะครับใครที่สนใจนะครับราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทโนวาเทน่านะครับก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปจัดสภาพหรือเอาไปบิ้วนะครับให้เสียเงินเพิ่มสำหรับราคานี้คือเติมน้ำมันขี่ได้เลยนะครับใครที่สนใจทักมาแล้วกันนะครับโนวาเทน่านะครับคันนี้มาถึงรถในตำนานยุค ต้องบอกว่านี่เลยยุค เจ็ดเก้า ยุค แปดสิบ สำหรับ อาร์ เอ็กซ์ ตัวนี้เป็นตัว Limited Limited Edition นะครับเมื่อกี้ขี่มาจากบ้านเฮียแหมต้องบอกว่าโคตรหล่อโคตรเท่เลย รถมันมีสไตล์รถมันมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็ก Limited นะครับแล้วก็ตัว รถเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการขายตามสภาพก็มีการเก็บงานมาบ้างไม่ว่าจะเป็นแม็กล้อยาง นะครับแล้วก็พวกระบบไฟไม้วัดรอบใช้งานได้ครบหมดเลย ใช้งานได้ครบหมดนะครับแล้วพิเศษ วันนี้พิเศษเลยสำหรับรถเฮีย ใครที่ ซื้อนะครับลดให้เลย ห้าพัน บาทไม่ต้องมาต่อรองราคากันให้เสียเวลา ตัวราคานี่เฮียเขาจดไว้เรียบร้อยแล้วราคารถ สามหมื่นเก้าพัน นะครับ คือทำสีแม็กไปกับตัวแม็กนี่ก็ไม่น้อยนะ เท่ากับว่าตัวรถคันนี้จะอยู่ในราคา สามหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็ทะเบียนเต็มป้ายสวย นะครับสภาพเดิมๆ อ่ะแล้วก็ แต่ว่ามันจะมีตำหนิ ถามว่ามีตำหนิเนี่ยมีส่วนลดเพิ่มนะครับมีส่วนลดเพิ่ม ก็คือ ตำหนิของตัวรถเนี่ยคือตัวนี้ก็จะมีน้ำมันซึมนะครับที่ถังน้ำมันนี่แหละก็คือตำหนิฝั่งนี้นะครับที่มันจะมีน้ำมันซึมที่ถังนะครับอันนี้คือตำหนิรถคันนี้นอกนั้น พร้อมใช้งานหมดเลย ใครที่พอจะรับได้หรือซื้อแล้วต้องการให้ผม ทำสีให้ใหม่นะครับจัดสภาพใหม่โดยเฉพาะ ชุดนี้แล้วก็ชุดถัง ถังเนี่ยก็จริงๆแล้วน่าจะต้อง ตัดผุใหม่ปะผุใหม่นะครับ ซึ่งรถแนวนี้เขานิยมถังปาดหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจะทำเดิมก็ได้นะครับอ่ะลด ห้าพัน บาทนะครับใครที่สนใจ นะครับก็เหลือ สามหมื่นสี่พัน บาทตำหนิก็มีถังน้ำมันฝั่งซ้าย นะครับมาลองฟังเสียงกันหน่อยเป็นยังไง นี่แบตเตอรี่มีครบหมดเลยมันขึ้นหมด ขึ้นหมดนะครับขึ้นหมดเลย อ่ะผมปิดก๊อกน้ำมันไว้เดี๋ยวขอเปิดก๊อกก่อน โอเคมาฟังเสียงกัน ยังไง อ้าว เมื่อกี้ยังขี่มาอยู่เลย เดี๋ยวนะ ขอโชคหน่อยนะ ไหนๆก็ไหนๆละสตาร์ทให้ดูไลฟ์เป็นการรีวิวแบบไม่ต้องตัดต่อไม่ต้องอะไรไม่ติดก็คือไม่ติด อ่ามาแล้วมาแล้ว ป่ะ โชคมัน อึ๊บ เอา ทำไมไม่ติดล่ะทีนี้ อ่ามาสตาร์ทให้หน่อยไม่ถนัด โชคให้ละ เมื่อกี้ก็ขี่มาอยู่ตอนตอนนี้ดึงดึงโชคไว้อยู่นะ อ่ะเปิดแล้วเปิดแล้วสวิตช์ติดแล้ว จริงๆตอนตอนสตาร์ทอะเร่งนิดนึงก็ก็ติดแต่ว่าตอนนี้มันโชคไปแล้ว อ๋อ เอาโชคลงเอาโชคลง โอเค โอ้ไฟ ไฟสว่างมาก มีอยู่ อ่าประมาณนี้นะเห็นไหมวัดรอบใช้งานได้เมื่อกี้ลืมเอาให้ดูนะครับก็ใครที่สนใจนะครับตอนนี้ก็เหลือราคา สามหมื่นสี่พัน บาทนะครับตัวนี้เป็น Limited Edition นะครับ Limited Edition ปี เจ็ดเก้า นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กท่านใดที่สนใจก็ทักมาได้ตอนนี้ลดให้ ห้าพัน บาท อีกคันหนึ่งก็เป็น เอ่อ RX ร้อย เช่นเดียวกันแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นตัว Limited นะครับแต่ว่า แต่ว่าติดสติกเกอร์ Limited มาเอ่อคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไป เอฟ ซี ได้ซื้อไว้แล้วเพียงแต่ว่า เอ่อดูแล้วไม่น่าจะเหมาะนะครับก็เลย ฝากขายนะครับฝากขายจอดไว้ที่ร้านแล้วก็ให้ฝากขายนะครับใครที่สนใจ RX ร้อย คันนี้ราคา สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพัน บาทถ้าสนใจเรื่องของราคายังไงก็ลองต่อรองมาดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นรถ เอฟ ซี ฝากขายนะครับเดี๋ยวยังไงก็ใครที่สนใจก็ลองลองต่อรองกันดูนะครับเผื่อแบบพี่เขา พี่เขาจะใจดีลดให้นะครับ เดี๋ยวนะ อึ๊บ น้ำมันเปิดยังนี่ ต้องดึงโช้คต้องดึงโช้คไว้หน่อย ตัว ลูกโช้คมันไม่อยู่ น้ำมัน ก๊อกน้ำมันก็จะงงๆกับก๊อกน้ำมันหน่อยไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนเปิดฝั่งไหนปิด อ่าดึงดึงดึงค้างไว้อ่า อ่าโอเค ประมาณนี้ รถเก่า ก็ต้องเข้าใจมันนิดนึงสำหรับคนที่จะเล่นรถเก่านะครับ ตัววัดรอบตัวไม้ใช้ไม่ได้ อ่าไฟเลี้ยวได้ครับ ไฟเลี้ยวได้ ไฟหน้าตัวไหนล่ะอ่าเดี๋ยวหาไฟหน้ากัน อ๋อหลอดไฟหน้าน่าจะขาด แต่ใช้ได้ใช้ได้ครบหมดเลย ก็คือเดี๋ยวพวกเรื่องของไฟนี่เดี๋ยวไล่เก็บงานให้นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะท่านใดที่สนใจนะครับตัวนี้ไม่ได้รถนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ เอฟ ซี ฝากขายมานะครับ RX ร้อย สีแดงดำแหมลายเดียวกันเลยอันนี้ก็เป็นตัว Limited สามหมื่นสี่พัน บาทลดแล้วจาก สามหมื่นเก้าพัน นะครับลดให้ ห้าพัน ส่วนเทน่าคันนี้ รถสวยมากราคา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเอกสารครบทุกคัน อันนี้ภาษีขาดแต่ยังไม่เกินอันนี้ภาษีเต็ม นะครับอันนี้ก็ภาษีเต็มเช่นเดียวกันนะฝากไว้ด้วยแล้วกันใครที่สนใจก็ ทักทายกันเข้ามาได้แล้วก็ มีรถที่ เอฟ ซี เอามา ให้ทำนะครับก็ อีกนิดนึงกำลังหาอะไรอยู่นะครับก็อดใจรอนิดนึงแล้วกัน นะครับก็รวมไปถึงรถที่อยู่ด้านในก็พยายามทยอยเร่งทำให้อยู่ นะครับอันนี้ก็ เปลี่ยนยางให้แล้วครับ เป็นยาง ไอ อาร์ ซี นะครับเพราะว่ายางมันเก่า ส่วนชุดสีก็รอนิดนึงครับรอนิดนึงตอนนี้กำลังเร่งให้อยู่ นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็ ลูกค้ากำลังเอ่อกำลังเอาชุดสีไปทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็รออาจจะประ, ประมาณสองอาทิตย์ส่วนอันนี้ก็เป็น เอส อี ปีเก้า เก้าแปดนะครับก็กำลังเอ่อทำให้อยู่ก็เหลือล้อแม็กนะครับที่จะเอามาใส่ แล้วก็อะไรอื่นๆที่ดูแล้วมันไม่สวยงามก็เดี๋ยวจะจัดการให้นะครับส่วน N Pro คันนี้ มีเจ้าของแล้วนะครับแล้วก็สติกเกอร์จะให้ทำลายใหม่นะครับแล้วก็ทำสีล้อทองสวยแน่นอน เดี๋ยวก็ เอ่ออาจจะประมาณวันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวจะรื้อชุดสีแล้วก็ จัดการให้นะครับ โอเค ก็ฝากด้วยแล้วกันใครที่สนใจนะครับ อยากจะได้สเปรย์เคลือบเงาเนาะสเปรย์เคลือบเงากระจกแท้ เค อาร์ กระจกแท้เซอร์ สเปรย์เคลือบเงาตัวนี้ขายดีมาก ขายดีที่สุด <laughs> ในร้านแล้วแหละนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกระป๋องละหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็มีสเปรย์ทำความสะอาดเครื่องนะครับคราบจระบียางมะตอยคราบน้ำมันอะไรต่างๆ ก็คือใช้ได้นะครับ สนใจตัวไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ก็ ไม่ได้แบบ ขายรถอย่างเดียวเนาะก็พยายามมีอะไรเข้ามาให้ เอฟ ซี ได้ทดลองใช้นะครับ เพราะว่าบางตัวผมก็ได้ใช้เองแล้วก็ใช้ดีก็อยากจะมาแนะนำ เอฟ ซี ให้ได้ทดลองกันรวมไปถึง stand ยก stand ยกก็ ลักษณะแบบนี้ครับ ก็ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง เวลาทำรถหรือขึ้นรถก็ไม่ต้องกังวลนะครับ แบบใช้งานได้ดี มีทั้งยกหน้ายกหลัง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน รถทั้ง สาม คัน อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย สองหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้พิษณุโลกนะครับ ส่วน อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Limited ตัวนี้เหลือ สามหมื่นสี่พัน จาก สามหมื่นเก้าพัน แล้วก็เทน่านะครับ เอ่อ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ สนใจคันไหนก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันฟ้าใสไรเดอร์นะครับสำหรับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ กำลังอัพกำลังอัพรถช่าง เอ็น เอส อาร์ อาร์ ดับเบิลยู ลาย เอ็น โฟร์ สวยมาก